ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย บาคามอลพาราเซตามอลเม็ดสีเหลืองบรรเทาปวดลดไข้ผลิตโดยสหแพทย์เภสัชในเครือ บี ดี เอ็ม เอส อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา โฮมโปรเรื่องบ้านโฮมโปรคือคำตอบ
เรื่องยาและสุขภาพปรึกษาเซฟดรักร้านยาในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ พบกับ ทันโลก EXPRESS ค่ะ วันพุธที่ เก้า ตุลาคมนะคะ อยู่กับจอยชื่นจิตเช่นเคยนะคะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนะคะ ที่ออกมาเปิดเผยค่ะว่าว่าที่ผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะคะ ก็คือฮาเชมซาฟิดดีน เสียชีวิตแล้วค่ะ จากปฏิบัติการทางอากาศที่เกิดขึ้นบริเวณชานกรุงเบรุตช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งนี่น่าจะเป็นการยืนยันครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ออกมาบอกว่ายังไม่ทราบชะตากรรมของซาฟิดดีน อีกด้านหนึ่งสมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ออกมาบอกว่าสนับสนุนความพยายามในการเจรจาหยุดยิงกับอิสราเอลนะคะ หลังจากที่ตอนนี้ถูกอิสราเอลโจมตีเข้ามาในเลบานอนอย่างหนักหน่วงค่ะ ระหว่างการแถลงข่าวนะคะ ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลยืนยันว่าปฏิบัติการทางอากาศโจมตีกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จในการสังหารฮาเชมซาฟิดดีน ว่าที่ผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์คนใหม่ รวมไปถึงสมาชิกระดับอาวุโสอีกหลายคนนะคะที่ถูกอีกคนหนึ่งด้วยที่ถูกวางตัวให้เป็นผู้นำต่อจากซาฟิดดีน โดยนายกรัฐมนตรีอิสราเอลแถลงความมั่นใจค่ะว่าการปูพรมโจมตีเลบานอนสามารถสังหารผู้ก่อการร้ายหลายพันคน และทำให้ศักยภาพของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ลดลงไปมาก สำหรับซาฟิดดีนเขาหายตัวไปนะคะ นับตั้งแต่อิสราเอลโจมตีทางอากาศในเขตชานเมืองทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งสื่อตะวันตกรายงานอ้างการเปิดเผยของแหล่งข่าวว่าฮิซบอลเลาะห์ขาดการติดต่อกับซาฟิดดีนนับตั้งแต่มีการโจมตีครั้งนั้นละค่ะ โดยซาฟิดดีนหายตัวไปพร้อมๆกับพลจัตวาเอสมาอิลกานา กานา กานา กานานีนะคะ พร้อมกับผู้บัญชาการกองกำลังคุดส์ของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ซึ่งก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่ช่วงสัปดาห์แล้วเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามทาง ทหารระดับสูงของ ไอ อาร์ จี ซี ออกมายืนยันว่ากานี่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เขาไม่ได้รับอันตรายใดๆ แล้วก็ยังยืนยันว่าเจ้าตัวยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ ขณะเดียวกันค่ะ เมื่อวานนี้ทางฮิสบอลเลาะห์เองก็ไม่ได้อยู่เฉยนะคะ ใช้ฐานที่มั่นในเลบานอนในการยิงจรวด หนึ่งร้อยห้า ลูก โจมตีเข้าไปที่เมืองไฮฟาทางตอนเหนือของอิสราเอล โดยจรวดส่วนใหญ่ถูกสกัดเอาไว้ได้ แล้วก็ไปตกลงในพื้นที่เปิดโล่งบางส่วน แต่ว่ายังมีอาคารอย่างน้อยสองแห่งในเมือง เคอยัดยำและเคอยัดมอสกินที่ถูกโจมตีโดยตรงค่ะ หน่วยบริการฉุกเฉินของอิสราเอลระบุว่ามีผู้หญิงรายหนึ่งอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บที่มือถูกสะเก็ดระเบิด ขณะเดียวกันก็มีอีกคนนึงนะคะ ที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากที่เกิดเหตุโจมตี รวมทั้งหมดที่ได้รับบาดเจ็บน่าจะเป็น สิบ กว่าคนค่ะ กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ออกมาเตือนว่าเมืองไฮฟาจะตกเป็นเป้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง ถ้าอิสราเอลยังไม่หยุดโจมตีเลบานอนอย่างไรก็ตาม นาอิมกาเซม รองผู้นำกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ณขณะนี้ ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนความพยายามของนาบีเบอรี่ ประธานรัฐสภาเลบานอน ซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในการยุติการสู้รบที่ขยายความรุนแรงขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่อิสราเอลเปิดฉากปฏิบัติการภาคพื้นดินในเลบานอน และทำการสังหารผู้นำระดับสูงของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ไปค่ะ นอกจากนี้ยังมีรายงานนะคะว่าสหรัฐแล้วก็กลุ่มประเทศอาหรับได้เปิดการเจรจากับอิหร่าน ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของทั้งกลุ่มฮามาสแล้วก็ฮิสบอลเลาะห์เพื่อหาแนวทางในการยุติการสู้รบทุกๆด้าน แต่ว่าอิสราเอลยังไม่เข้าร่วมกระบวนการพูดคุยดังกล่าวค่ะ สลับไปดูที่สหรัฐอเมริกานะคะ ตอนนี้ต้องเผชิญกับพายุเฮอริเคนมิลตัน ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐออกมาเตือนเลยค่ะว่านี่น่าจะเป็นเฮอริเคนที่เลวร้ายที่สุดในรอบกว่าร้อยปีที่พัดถล่มรัฐฟลอริดาของสหรัฐ ดังนั้นตอนนี้มีการแจ้งเตือนประชาชนนะคะ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางการอย่างเคร่งครัดค่ะ เมื่อวานนี้โจไบเดนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวนะคะบอกว่าเขาได้หารือกับเคนเกรแฮม ผู้อำนวยการกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสหรัฐ และได้รับคำเตือนว่าเฮอริเคนมิลตันอาจจะทำให้เกิดคลื่นสูงถึง สิบห้า ฟุต ตามแนวชายฝั่งรัฐฟลอริดา รวมไปถึงลมแรง ซึ่งจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะ ประธานาธิบดีไบเดนบอกว่านี่อาจจะเป็นพายุที่เลวร้ายที่สุดที่พัดถล่มฟลอริดาในรอบกว่าศตวรรษและคาดว่าพายุลูกนี้จะโจมตีพื้นที่แทมปาเบย์และตัดผ่านรัฐโดยตรง ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดดินถล่มจากเฮอริเคนด้วย ก่อนที่พายุมิลตันจะเคลื่อนตัวออกจากรัฐฟลอริดาบนชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ ผู้นำสหรัฐนะคะยังได้ย้ำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเส้นทางของพายุเฮอริเคนมิลตันรับฟังคำแนะนำจากทางการท้องถิ่นและปฏิบัติตามคำแนะนำด้านความปลอดภัยและถ้าอยู่ภายใต้คำสั่งอพยพก็ควรจะอพยพตั้งแต่ตอนนี้เพราะนี่คือเรื่องของชีวิตและความตายนะคะ ไบเดนยังบอกด้วยว่าเขาได้พูดคุยกับรอนเดอซานติสผู้ว่าการรัฐฟลอริดารวมถึงเจนคาสเตอร์นายกเทศมนตรีเมืองแทมปาในคืนก่อนหน้านี้แต่เขารับรองว่าจะให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางนะคะจะส่งเข้าไปเมื่อมีพายุพัดถล่มรวมไปถึงให้เบอร์ติดต่อส่วนตัวไปยังทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับเฮอริเคนมิลตันมีแนวโน้มที่จะขึ้นฝั่งในวันพุธตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐนะคะขณะที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในรัฐฟลอริดาโดยเฉพาะในเขตแทมปาตอนนี้ถูกสั่งให้อพยพออกจากพื้นที่ไปก่อนที่พายุจะเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วค่ะ โดยมิลตันคือพายุลูกที่สองที่พัดถล่มรัฐฟลอริดาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ส่วนอื่นๆของรัฐยังคงฟื้นตัวจากเฮอริเคนเฮลีนที่พัดถล่มทั้งรัฐฟลอริดาจอร์เจียแล้วก็แคโรไลนาส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย คนขณะที่รัฐมนตรีความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเปิดเผยเมื่อช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าสำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินกลางมีทรัพยากรที่จำเป็นในการตอบสนองต่อเฮอริเคนมิลตันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มพรีเมียมซอฟต์หอมละมุน นุ่มฟูสองเท่า ช่วยลดขนสัตว์ติดผ้า ใหม่ดีนี่ดีลักซ์หอมมั่นใจตลอดวัน โดยเทคโนโลยีขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์
ส่วนประเด็นการเมืองในสหรัฐนะคะก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีล่าสุดนี้หน่วยข่าวกรองสหรัฐออกมาเตือนนะคะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอาจจะต้องเผชิญกับข่าวปลอมค่ะที่มีการเผยแพร่ทั่วประเทศซึ่งข่าวปลอมเหล่านี้อาจจะส่งผลไปถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ประชาชนที่ได้เห็นข่าวนี้รู้สึกไม่มั่นใจต่อกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศค่ะ จากการประเมินนะคะล่าสุดทางสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติของสหรัฐซึ่งนี่คือการประเมินที่มีขึ้นเพียง ยี่สิบเก้า วันก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ วันที่ ห้า พฤศจิกายนและเป็นวันที่ประชาชน ได้ไปเลือกผู้แทนระดับชาติและท้องถิ่นอีกหลายร้อยตำแหน่งด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านข่าวกรองสหรัฐรายหนึ่งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าหน่วยข่าวกรองยังคงเห็นว่ามีกลุ่มต่างๆที่ยกระดับการเคลื่อนไหวเมื่อใกล้ที่จะถึงวันเลือกตั้งและกลุ่มเหล่านี้ทราบว่าคนเริ่มใช้สิทธิ์ล่วงหน้ากันแล้ว เจ้าหน้าที่รายนี้บอกด้วยนะคะว่าปฏิบัติการเหล่านี้สามารถสร้างผลกระทบอย่างยิ่งเลยค่ะเมื่อเข้าใกล้วันเลือกตั้งบรรดาหน่วยข่าวกรองคาดการว่ากลุ่มอิทธิพลต่างชาติจะยังคงดำเนินการต่อเนื่องเพื่อที่จะสร้างความเคลือบแคลงใจต่อผลของการเลือกตั้งนะคะว่าจะถูกต้องจริงหรือเปล่านอกจากนี้เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองอีกคนหนึ่งยังเตือนด้วยว่าขบวนการในการเผยแพร่ข่าวปลอมได้ยกระดับความรุนแรงขึ้นแล้ว
October seventh was not just the
และยิ่งเมื่อ เข้าใกล้วันเลือก ตั้งการหลั่งไหลของข้อมูลเท็จก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าสามเท่าค่ะ และท่ามกลางการรับมือกับพายุเฮอริเคนกลุ่มดังกล่าวซึ่งดำเนินการโดยชาวต่างชาติต้องการฉวยโอกาสที่จะสร้างความแตกแยกนะคะโดยบิดเบือนความจริงสร้างความแตกแยกในสังคมอเมริกัน ก่อนที่จะมีการเปิดเผยข้อมูลจากสำนักงานของผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติเมื่อวันจันทร์หน่วยงานอื่นๆของสหรัฐซึ่งทำงานในด้านนี้ก็มีการออกคำเตือนมาเป็นระยะระยะแล้วนะคะถึงความพยายามของต่างชาติในการแทรกแซงการเมืองสหรัฐ โดยเจ้าหน้าที่ระบุว่ารัสเซีย อิหร่าน แล้วก็จีนยังคงมีส่วนในปฏิบัติการเชิงข้อมูลข่าวสารที่มุ่งไปยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสหรัฐโดยไม่มีสัญญาณว่าประเทศเหล่านี้ได้ปรับเปลี่ยนจุดประสงค์ของตัวเองหรือเปล่าในส่วนของรัสเซียยังคงดำเนินการเหล่านั้นค่ะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งส่วนอิหร่านทางเจ้าหน้าที่ชี้นะคะว่ามีความพยายามที่จะช่วยกามาลาแฮร์ริสผ่านปฏิบัติการเจาะล้วงข้อมูลที่มีผลเชิงลบต่อทรัมป์ค่ะในขณะที่ประเทศจีนหน่วยข่าวกรองสหรัฐตอนนี้ยังไม่ได้พบว่ามีความพยายามที่จะแทรกแซงการเลือกตั้งระดับประธานาธิบดีสหรัฐแต่จะมีแต่การโน้มน้าวนะคะให้ชาวอเมริกันไม่โหวตให้กับนักการเมืองในระดับรัฐและก็ระดับท้องถิ่นซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดานักการเมืองที่สนับสนุนไต้หวันค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณไฟลายปรับผ้านุ่มพรีเมียมซอฟต์หอมละมุนนุ่มฟูสองเท่าช่วยลดขนสัตว์เลี้ยงติดผ้านะคะและดีนี่ดีลักซ์ไวเก๋าหอมมั่นใจตลอดวันด้วยเทคโนโลยียับยั้งกลิ่นจากญี่ปุ่นค่ะ สลับไปดูความคืบหน้าของโครงการอวกาศนะคะอีกสองปีข้างหน้านี้ นาซามีแผนที่จะส่งนักบินอวกาศกลับไปเยือนดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งยานพาหนะที่คาดว่าจะถูกใช้ในภารกิจครั้งนี้นะคะก็คือ สตาร์ชิป ค่ะจะสร้างสถิติเป็นจรวดขนาดใหญ่ที่สุดแล้วก็ทรงพลังที่สุดของโลกด้วยจรวด สตาร์ชิป ที่ว่านี้มีความสำคัญยังไงคุณสมบัติโดดเด่นเป็นยังไงบ้างติดตามกันใน Side Story เลยค่ะ
สตาร์ชิป ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท SpaceX ของ Elon Musk ประกอบไปด้วยสองส่วนประกอบหลัก คือจรวดขับดัน Super Heavy และยานอวกาศ Starship โดยมีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสาม เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง เก้า เมตร มีน้ำหนักบรรทุก ห้าพัน ตัน และแรงขับสูงสุด เจ็ดสิบสี่จุดสี่ ล้านนิวตันทำให้ Starship เป็นจรวดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยขึ้นบิน เป้าหมายสำคัญของการพัฒนายาน Starship คือการลดต้นทุนการเดินทางออกสู่อวกาศ ด้วยการเพิ่มคุณสมบัติที่จรวดรุ่นอื่นไม่มี ทั้งการเพิ่มน้ำหนักบรรทุก พยายามทำให้ตัวจรวดทั้งสองส่วน สามารถเดินทางกลับมาที่ฐานปล่อย เพื่อการใช้งานซ้ำ ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย และสร้างระบบที่สามารถผลิตยานรุ่นดังกล่าวได้เป็นจำนวนมาก หนึ่งในภารกิจสำคัญของ Starship คือการรับผิดชอบภารกิจลงจอดบนดวงจันทร์ ภายใต้โครงการ Artemis สาม ของ NASA ที่มีกำหนดส่งสองนักบินอวกาศ เดินทางไปลงดวงจันทร์ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเป็นโมเดลที่ถูกดัดแปลงมา เพื่อใช้กับการลงจอดและขึ้นจากพื้นผิวดวงจันทร์โดยเฉพาะ นอกจากนี้ Starship ยังเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของ SpaceX ที่จะสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร เที่ยวบินทดสอบครั้งแรกของ Starship เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสาม ตามด้วยภารกิจทดสอบครั้งที่สอง ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนปีเดียวกัน แต่ยังไปไม่ถึงวงโคจรรอบโลก ระหว่างการทดสอบทั้งสองครั้ง
เราพักตรงนี้กันครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้านะคะ พาคุณผู้ชมไปดูที่ประเทศออสเตรเลีย มีภาพของเจ้าโคอาล่าตัวนี้นะคะ เดินหลงเข้าไปที่สถานีรถไฟแล้วไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยอยู่ที่นครซิดนีย์มันหลงมาแบบนี้ได้ได้ยังไง แล้วเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูภาพกันค่ะ
ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญคุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
คุยเรื่องจะตั้งรัฐบาลได้
แค่นั้นแหละบอกกันตรงๆ
มองให้ชัดทุกช็อตเปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
ไม่นิมนต์พระมาเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรอกผมว่าเป็นคนปกติเป็นอย่างพี่เถียรก็ได้
ลับคมความคิดแบบเข้มข้นกับคนวงใน
ณวันนี้
แต่งเป็ดกันหมดแล้ว
คนละบริบท
อาการหนัก
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
โดนแน่
ทุกคนก็อยากเห็น
ที่ไหนเมื่อไหร่
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีในคุยข้ามช็อต
ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สามทุ่มสิบห้านาที เกาะติดทุกเหตุการณ์เจาะลึกทุกมุมโลกเราพร้อมย่อโลกทั้งใบส่งตรงทุกหน้าจอโดยจอยชื่นจิตในทันโลก EXPRESS ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าและเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงตรง
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสน เมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็น ปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำหกโมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว สมมติผมหยิบตังค์มาทันข่าวที่สำคัญกับเราชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก
เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัยทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
ถ้าเกิดจะเอาบรรทัดฐานไม่มีเจตนาหลบหนีเนี่ยตรงเนี้ยคิดจากอะไร
ได้ประกันตัวก็ไม่ใช่ว่าชนะแล้วนะได้ประกันตัวเนี่ยแต่คดีมัน
กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษาเฟิร์นสุชาดาเสริมทัพความเข้มกับคนข่าวเบื้องหลังอย่างบุ๊กพุทธิชัดและล้วงลึกทุกความจริงไปกับคนข่าว พี พี ที วี เปิดโต๊ะข่าว เก้าโมงครึ่งทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก
เริ่มต้นทุกเช้าวันใหม่สดใสไปกับข่าวสารรอบตัวที่คุณต้องรู้ กับผมเกมปราโมทคำมา
และกระแตทิวาพรรวมด้วยทีมข่าว พี พี ที วี ที่พร้อมจะเคียงข้างคุณในทุกๆวัน
เล่าให้รู้คุยให้ฟัง
ทันทุกเรื่องราวกับเราสองคน
ในโชว์ข่าวเช้านี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เจ็ดโมงเช้าทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก
ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญคุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
คุยเรื่องจะตั้งรัฐบาลได้
แค่นั้นแหละบอกกันตรงๆ
มองให้ชัดทุกช็อตเปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
มินิมนต์พระมาเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรอกผมว่าเป็นคนปกติเป็นอย่างพี่เถียนก็ได้
ลับคมความคิดแบบเข้มข้นกับคนวงใน
ณวันนี้
เต็งเป็ดกันหมดแล้ว
คนละบริบท
อาการหนักอันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
โดนแน่
ทุกคนก็อยากเห็น
อ่ะที่ไหนเมื่อไหร่
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีในคุยข้ามช็อต
ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สามทุ่มสิบห้านาที เกาะติดทุกเหตุการณ์เจาะลึกทุกมุมโลกเราพร้อมย่อโลกทั้งใบส่งตรงทุกหน้าจอโดยจอยชื่นจิตในทันโลก EXPRESS ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าและเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงตรง
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสนเมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำหกโมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว สมมุติผมหยิบตังมา ทันข่าวที่สำคัญกับเรา ชัดทุกข่าว คมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าว ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก
Clean and Care จีวิตี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุณภาพจากเครือ บี ดี เอ็ม เอส บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
มีข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงอังกฤษหรือว่า เอ็ม ไอ ไฟว์ นะคะออกมาเตือนค่ะว่ารัสเซียมีแผนที่จะก่อเหตุร้ายทั่วทั้งอังกฤษแล้วก็ในยุโรปเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากที่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเหล่านี้เพิ่มขึ้นนับตั้งแต่สงครามในยูเครนเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะนี่เป็นคำเตือนนะคะที่มีขึ้นในระหว่างการแถลงรายงานสถานการณ์ด้านภัยคุกคามประจำปีโดยเคนแมคคาลัมผู้ อำนวยการหน่วย
The G R U in particular is on a sustained mission to generate mayhem on British and European streets.
ความมั่นคง เอ็ม ไอ ไฟ ว์ของสห ราชอาณาจักร เขาบอ กว่ารัสเซียกำลังปฏิบัติภารกิจ
We've seen arson, sabotage, and more.
เพื่อสร้างความโกลาหลตามท้องถนนในอังกฤษแล้วก็ยุโรปค่ะ
Dangerous actions conducted with increasing recklessness
โดยหน่วยข่าวกรองของกองทัพรัสเซียหรือว่าจี
and having precisely the opposite effect to what
อาร์ ยู มีปฏิบัติการวางเพลิงก่อวินาศกรรมรวมไปถึงพฤติกรรมอันตรายอื่นๆในสหราชอาณาจักรมากขึ้นหลังจากที่รัฐบาลสนับสนุนยูเครนต่อสู้กับการรุกรานจากรัสเซีย อย่างไรก็ตามการที่ฝ่ายรัสเซียหันไปใช้ตัวแทนอย่างเช่นกลุ่มอาชญากรในการปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถระงับเหตุได้โดยง่ายค่ะ แมคคาลัมระบุด้วยนะคะว่าตั้งแต่สงครามในยูเครนเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง หลายๆชาติในยุโรปได้สั่งขับเจ้าหน้าที่การทูตของรัสเซียออกจากประเทศมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คนไปแล้วส่วนใหญ่ของเจ้าหน้าที่เหล่านี้จะทำงานด้านการจารกรรมค่ะนั่นทำให้ขีดความสามารถของหน่วยข่าวกรองรัสเซียลดลงไปอย่างมาก นอกจากนี้ เอ็ม ไอ ไฟว์ ยังไปพบความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านในสหราชอาณาจักรโดยเจ้าหน้าที่ได้สกัดแผนก่อเหตุร้ายของอิหร่านมากกว่า ยี่สิบ แผนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงตามมาด้วยผู้ก่อการร้ายฝ่ายขวาจัดซึ่งในช่วงที่ผ่านมามีกลุ่มหนุ่มสาวนะคะที่ถูกชักจูงเข้าสู่แนวคิดสุดโต่งบนโลกออนไลน์มากขึ้นและ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถูกสอบสวนฐานเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีค่ะ ขณะที่นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นมาเจ้าหน้าที่สามารถสกัดแผนการสังหารหมู่ในสหราชอาณาจักรได้ทั้งหมด สี่สิบสาม แผนและจำนวนการสืบสวนภัยคุกคามรัฐบาลต่างชาติที่ดำเนินการโดย เอ็ม ไอ ไฟว์ ก็เพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แมคคาลัมระบุว่าภัยคุกคามจากการก่อการร้ายที่เพิ่มขึ้นพร้อมๆกับภัยคุกคามจากประเทศอื่นๆ นั่นหมายความว่า เอ็ม ไอ ไฟว์ จะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นค่ะ พาคุณผู้ชมไปกันต่อที่ออสเตรเลียนะคะ ไปดูภาพของเจ้าโคอาล่าตัวหนึ่งค่ะ ไปป่วนที่สถานีรถไฟตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ก็สร้างสีสันให้กับผู้คนที่ใช้ช่องทางนี้ในการเดินทาง เดี๋ยวไปดูภาพนี้กันเต็มๆนะคะ บันทึกเอาไว้ได้นะคะ ที่นครซิดนีย์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ เผยให้เห็น ภาพของเจ้าโคอาล่าที่สงสัยตัวนี้นะคะ มันปีนขึ้นลงบันไดไปบนสถานีและจากภาพเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบันไดสถานีนี่สูงมากๆค่ะ แต่ว่าเจ้าโคอาล่าตัวน้อยมันก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปแบบไม่รีบร้อน ก่อนที่จะไป หยุดยืนสำรวจอยู่ที่ลิฟต์ตัวหนึ่งอยู่พักหนึ่งนะคะ ก่อนที่มันจะค่อยๆเตะเตร่ไปทั่วสถานี หลายๆคนที่เห็นภาพของเจ้าโคอาล่าตัวนี้นะคะ ก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ค่ะ และนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดบางคนที่พบเห็นก็ต้องเดินเข้าไปถ่ายภาพด้วยนะคะ เก็บความน่ารักของมันเอาไว้ เคราะห์ดีนะคะที่ช่วงเวลาดังกล่าวยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่พลุกพล่าน ไม่ได้มีผู้โดยสารพลุกพล่านเท่าไหร่ เจ้าโคอาล่าก็เลยเดินผจญภัยตามสถานีได้อย่างเต็มที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรค่ะ แต่ว่าทางการทางเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลสถานีต้องแจ้งเตือนไปยังขบวนรถไฟบริเวณดังกล่าวให้เพิ่มความระมัดระวังด้วย แล้วก็ลดความเร็วเมื่อต้องแล่นเข้ามาผ่านสถานี จะได้ไม่เป็นอันตรายกับโคอาล่าที่เดินเพ่นพ่านในบริเวณนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ตำรวจนิวเซาท์เวลส์ก็เข้ามาจัดการดูแล โดยตำรวจเนี่ยวิธีการของเขาคือ เดินไปประกบเจ้าโคอาล่า แต่ว่าทำอย่างช้าๆนะคะ จนกระทั่งโคอาล่าตัวนี้ ปีนรั้วสถานีรถไฟ แล้วก็กระโดดหายไปกับพุ่มไม้ข้างทางอ่ะก็กลับบ้านมันอย่างปลอดภัยค่ะ ยังอยู่ที่เรื่องของสัตว์นะคะ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะกาลาปากอสของเอกวาดอร์ เปิดเผยนะคะ บอกว่า อีกัวน่าเหลืองระดับประชากรของมันตอนนี้อยู่ในระดับที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสัญญาณบวกมากๆนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้สัตว์สายพันธุ์นี้เกือบจะสูญพันธุ์ไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นี่เป็นความพยายามที่เป็นผลนะคะของบรรดานักอนุรักษ์โดยผู้เชี่ยวชาญได้ข้อสรุปนี้หลังจากที่ทำการติดตามจำนวนอีกัวน่าสีเหลืองในอ่าวบาเฮีย กาตาโกทางตอนใต้ของเกาะอิสเปลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมมาจนถึง สาม กันยายน พบว่าอีกัวน่าเหลืองทั้งหมดมีหนึ่ง สองร้อยแปดสิบแปด ตัวนะคะ เป็นเพศเมีย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตัว แล้วก็เพศผู้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัว หลังจากที่เอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญเขาคาดการณ์ว่าในบริเวณอ่าวบาเฮียกาตาโก ซึ่งมีพื้นที่ราว สองร้อยห้าสิบ ไร่ น่าจะมีอีกัวน่าสีเหลืองอยู่ราว หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ตัว ซึ่งหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศเกาะอุทยานแห่งชาติกาลาปากอส คริสเตียนเซบียา เปิดเผยค่ะว่าอีกัวน่าเหลืองเคยเกือบจะสูญพันธุ์มาแล้วนะคะ เนื่องจากการนำสัตว์ต่างถิ่นอย่างเช่นแพะแล้วก็สุนัขเข้ามาบนเกาะแห่งนี้ค่ะ
Se han contabilizado cerca de trescientos individuos, eh, la, en su mayoría machos. Eh, con estos números eh, se estima una población entre seiscientos y setecientos individuos, eh, que es, es mucho mayor a lo que en el año setenta o ochenta se estimaban. Eh, y además también eh, nos dice que esta población está aumentando eh, gracias a las medidas de conservación que se, hemos venido implementando en estos últimos treinta años.
ดังนั้นเมื่อรู้ปัญหานะคะ ก็คือบรรดาสัตว์เร่ร่อนที่เข้ามาส่งผลกระทบต่ออีกัวน่าสีเหลือง เจ้าหน้าที่เขาก็จัดการค่ะ หลังจากที่กำจัดแพะเร่ร่อนไป ปรากฏว่าก็ทำให้อีกัวน่ามีแหล่งอาหารมากขึ้น รวมไปถึงทางโครงการเองเขาก็มีการฟื้นฟูแล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ช่วยให้จำนวนประชากรอีกัวน่าเพิ่มมากขึ้น โดยอีกัวน่าเหลืองเป็นอีกัวน่าบกหนึ่งในสามชนิดที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะกาลาปากอสแห่งนี้ค่ะ มีงานวิจัยจากสหรัฐอเมริกานะคะ ค่อนข้างน่าตกใจคือหลายคนอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับรักษาสิว งานวิจัยใหม่นี้ค่ะ เขาไปสำรวจผลิตภัณฑ์ที่มีการวางขายในท้องตลาดนะคะ ปรากฏว่าพบว่าผลิตภัณฑ์หลายตัวมีสารเคมีที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งในปริมาณที่สูงเกินค่ามาตรฐานค่ะ ทางทีมวิจัยนะคะ เขาไปทดสอบผลิตภัณฑ์รักษาสิวมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น ที่มีส่วนผสมของสารเบนโซอิลเพอร์ออกไซด์ แล้วก็วางขายอยู่ตามร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ใน หก รัฐของสหรัฐ พบว่าผลิตภัณฑ์ถึง หนึ่งในสาม มีปริมาณสารเบนซีน ซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปนเปื้อนอยู่ในปริมาณมากค่ะ ผลวิจัยนี้ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ด้านผิวหนังระดับโลกอย่าง Journal of Investigative Dermatology โดยระบุว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Proactiv มีปริมาณสารก่อมะเร็งเกินเกณฑ์ที่องค์การอาหารและยาสหรัฐหรือว่า เอฟ ดี เอ กำหนดไว้ถึง สิบแปด เท่า ส่วนผลิตภัณฑ์ล้างหน้าของ ซี วี เอส แบรนด์ร้านขายยาชื่อดังของสหรัฐก็มีสารก่อมะเร็งที่เกินเกณฑ์ถึง สิบสาม เท่า งานวิจัยชิ้นนี้นะคะยังพบด้วยว่าระดับเบนซีนจะเพิ่มปริมาณขึ้นเมื่อสัมผัสกับรังสีอัลตราไวโอเลตที่อุณหภูมิร่างกายปกติ นั่นหมายความว่าผู้บริโภคจะมีความเสี่ยงมากขึ้นเมื่อออกแดดค่ะ และทีมวิจัยที่มีส่วนร่วมในการวิจัยครั้งนี้ มีทั้งวอลิเชอร์แลบวิจัยอิสระของสหรัฐ รวมไปถึงศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเยลและลองไอแลนด์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีรายงานวิจัยนะคะ เกี่ยวกับการพบสารเบนซีนในสินค้าอุปโภคบริโภคหลายชนิด จนทำให้เกิดการตั้งคำถามถึงมาตรการการควบคุมของ เอฟ ดี เอ อย่างก่อนหน้านี้ค่ะ ช่วงต้นปี ทีมวิจัยของวาลิเชอร์เคยทำงานวิจัยในลักษณะนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง โดยพบเบนซีนในผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาสิวแบรนด์ดังอย่างเคลียราซิลแล้วก็ได้ยื่นคำร้องต่อ เอฟ ดี เอ นะคะ เรียกร้องบอกให้มีการเรียกคืนผลิตภัณฑ์รักษาสิวของบริษัทเหล่านี้ และดำเนินการสอบสวน แต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของวิธีการที่เขาใช้ในการทำวิจัย แต่ผลที่ออกมาเพิ่มเติมรอบนี้ น่าจะยิ่งเป็นการเพิ่มแรงกดดันให้ เอฟ ดี เอ เร่งดำเนินการกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ซึ่งเป็นที่นิยมกันโดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นค่ะ ทั้งหมดนี้คือ ทันโลก EXPRESS นะคะ ลารายการไปด้วยตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องมัวหน้าภาคสองค่ะ ภาพยนตร์ใหม่นะคะ ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แล้ว ที่นี่ พี พี ที วี เรื่องข่าวเรื่องใหญ่นะคะ ขอบพระคุณในการติดตามรับชมวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ